แม็กของเราตัวนี้นะคะแม็กเดิมๆเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ ล้อขนาดแม็ก สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องกะทิมีรถฟอร์ดเรนเจอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะมาในชุดสีขาวนะคะ เป็นตัว XLT 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจะอยู่ 857,000 บาทนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องกะทิเนี่ย แต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะ ชิ้นแรกเลยค่ะ ที่เห็นอย่างเด่นได้ชัดเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะมีการเปลี่ยนชุดกันชนด้านล่างนะคะ ซึ่งเราติดตัว 50 นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบชุดหน้า เล็กนะคะ ตัวด้านล่างของกันชนเนี่ยเราทำสีเป็นสีดำเงานะคะ คู่กับสีบรอนซ์เงินทางแคร้งด้านล่างให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุณลูกค้าสั่งมาให้ทำแบบสีดำเงาให้นะคะ ซึ่งลูกค้าเลือกมาเนี่ยก็ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะคะ รวมถึงกระจังหน้าของเราค่ะ เราได้ติดกระจังหน้าเป็นทรงแรปเตอร์นะคะ สัญลักษณ์ FORD Ford เนี่ยทำสีหน้าดำตัดกับสีขาวนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED นะคะ เต็มช่องให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เป็นไฟ LED สีขาวนะคะ พร้อมหน้ากระจังตัวนี้ทำสีดำเงาให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ มาถึงอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เนี่ยซึ่งเป็นไฮไลท์ของรถ Ford Ranger เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟหน้ามัสแตงซึ่งเราได้อัปเกรดให้กับคุณลูกค้านะคะ ปกติแล้วเนี่ย XLT ธรรมดาเราจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะใส่เป็นไฟ daytime นะคะ แล้วก็ครีบฉลามให้3ขีดนะคะ พร้อมกับไฟลูกแก้วด้านในเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเป็นสีแดง สีน้ำเงิน หรือว่าสีขาวนะคะคุณลูกค้าท่านนี้เนี่ย เลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้เนาะ พร้อมกับติดครอบไฟด้านหน้าให้ทำสีดำด้านสีดำเงาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมกับไฟตัว C LED ตัวนี้นะคะ ซึ่ง จะติดต่อเมื่อเราเปิดไฟดีนะคะ มองเห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ ตัวด้านบนนะคะ ของฝากระโปรงตัวนี้เนี่ยเราติด ตัวสกู๊ปเป็นทรงซิดนะคะ เป็นตัวทรงใหญ่ นะคะทำสีดำเงาตัดกับสีขาว ซึ่งทำเป็นสี two-tone นะคะ พร้อมกับสัญลักษณ์ตัวแรดซึ่งทำสีขาวให้กับคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเนี่ยสามารถ manage ชุดแต่งเองแบบนี้ได้เลยนะคะ ทั้งชุดของเราเนี่ยเราบอกได้เลยนะคะว่า เราติดตั้งให้กับคุณลูกค้าเนี่ยฟรีนะคะ ไม่ได้มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะค่ะด้านข้างของเรานะคะ เริ่มต้นด้วยจากตัวซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้เนี่ยซุ้มล้อเนี่ยไม่มีการเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นการติดซุ้มล้อแบบ หมุดเงินนะคะ แล้วก็ขนาดเนี่ยความกว้างอยู่ 6 นิ้วนะคะ แล้วก็มีหมุดเงินให้ด้วย ไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ เป็นการยิงน้ำยาประสานกับกาว 3M นะคะ ตัวนี้ทำสีดำเงาซึ่งรับกับกันชนด้านหน้าของคุณลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งเป็นหน้า F150 เนาะ ส่วนแม็กของเราตัวนี้นะคะแม็กเดิมๆเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ ล้อขนาดแม็กเนี่ย17 ค่ะ แต่ตัวนี้เนี่ยเราเปลี่ยนให้นะคะ เป็นตัวล้อแม็กขนาดขอบ 16 นะคะ ตัวนี้บอกได้เลยนะคะ เป็นลายยอดฮิตมาก เป็นแบบก้านยกทำสีดำด้านนะคะ ประกบกับยางตัว Maxxis 700 ตัว Bravo นะคะ ตัวนี้เนี่ย ซีรีส์ของยางเนี่ยจะอยู่ที่ 265 70 R16 นะคะ สามารถวิ่งได้ทั้งแบบ on-road แล้วก็ออฟโรดด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะ ได้ในเรื่องของความเงียบและความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ นะคะว่าอยากจะติดยางแบบนี้แม็กลายแบบนี้เนี่ยสอบถามเข้ามาได้นะคะ เรามีลายให้กับคุณลูกค้าได้เลือกนะคะ ทั้งแม็กทั้งยางนะคะ เราติดตั้งให้ฟรีนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ เราจะมีการทำติดตัวครอบนะคะ โลโก้พร้อมสัญลักษณ์ 2.2 6 speed ตัวนี้นะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะทำสีเป็นดำเงาให้ด้วย ส่วน ไฟเลี้ยวของเรานะคะ ตัว 2021 ของ XLT เนี่ย เราจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟิล์มค่ะ สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ ว่าจะเอาความเข้มที่ 60 80 หรือว่า 40 แบบไหนนะคะ กันสาดข้างค่ะเราติดให้แทบจะทุกคันนะคะ รวมถึงเบ้ามือกันรอยแล้วก็ครอบมือเปิดนะคะ ติดตั้งให้ค่ะ แล้วก็ราวหลังคามีการทำสีดำด้านให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ความพิเศษของคันนี้เลยนะคะ เราจะมีการติดสติกเกอร์ ซึ่งสติกเกอร์ตัวนี้เนี่ยคุณลูกค้านะคะ ให้เราออกแบบให้นะคะ ว่าอยากจะติดแบบนี้ส่งแบบมาให้เรา ทำให้แล้วก็ออกแบบให้แล้วก็ติดตั้งให้ด้วยนะคะ ซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวมากเลย สวยมากๆนะคะ อีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวบอกได้เลยนะคะ ว่าเป็นบันไดข้างนะคะ ซึ่งเรามีการอัปเกรดบันไดข้างเป็นบันไดข้างเหล็กนะคะ ตัวนี้เนี่ย
แต่คันนี้สวยว่ะ
บอกได้เลยว่าเป็นเหล็กกล้าอย่างดีนะคะ แข็งแรงนะคะ ยี่ห้อตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวเดียวกับสไตล์ของ Outlander นะคะ จะมีลายสีแดงคาด ให้ด้วยด้านหัวด้านท้ายนะคะ รับน้ำหนักได้สูงถึง 200-300 กิโลกรัมเลยนะคะ ตัวนี้ สวยงามมากๆค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ออกรถไปแล้วแล้วอยากติดตั้งเพิ่มเนี่ยติดต่อเข้ามาได้นะคะ อีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ ตัวนี้ก็คือติดตัวครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะ ส่วนถึงด้านหลังนี่ น้องกะทิก็ได้มีการติดตั้งเป็น roll bar นะคะ ตัวเหล็กกล้านะคะ ตัวนี้เนี่ยยี่ห้อ Outlander สีแดงนะคะ พร้อมกับ ไฟตรงกลางที่ด้านท้ายนะคะ จะมีไฟเบรกให้ด้วยนะคะ มองเห็นได้เด่นชัด เวลาเหยียบเบรกในระยะไกลนะคะ เป็นแถบยาวด้วยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ สังเกตได้ของทุกอย่างที่เราติดตั้งให้เนี่ย เราคืนให้กับคุณลูกค้าหมดเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาชมทางด้านหลังกันอีกทีนึงนะคะ ทางด้านหลังนะคะ เราก็ได้มีการติดตั้ง liner นะคะ ติดตั้งให้จากทางโชว์รูมของเราเลยนะคะ ทุกชิ้นงานที่เราติดตั้งให้จากทางโชว์รูมนะคะ เราจะมีการรับประกันชิ้นงานชุดแต่งอุปกรณ์แต่งให้กับคุณลูกค้าทุกชิ้นนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าออกไปเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วจะคุ้มครองชิ้นงานหรือว่าชุดแต่งให้กับคุณลูกค้าไหมนะคะ รับรองค่ะว่าติดตั้งแล้วก็คุ้มครองทุกชิ้นนะคะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะมีการติดตัวครอบไฟท้าย ซึ่งทำสีดำเงาให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะฟอร์ดของเราเนี่ยค่ะจะมีไฟท้ายค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เราจะมองเห็นได้เด่นชัดเวลาเราเปิดไฟในยามค่ำคืนเนี่ย รถคันหลังที่ขับมาแล้วเราแตะเบรกเนี่ย เขาก็จะมองเห็นได้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเรามีขนาดใหญ่นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นหลอดไฟก็ตามนะคะ มองเห็นได้ชัดเจน เบ้ามือกันรอยค่ะ แล้วก็ปลายครอบดาบเนี่ยเราก็มีการทำสีดำเงาให้กับคุณลูกค้านะคะ ชุดครอบทั้งหมดเนี่ยเราทำสีดำเงาให้กับคุณลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าเลือกได้ค่ะว่าจะเป็นดำด้านหรือดำเงานะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละสไตล์ของลูกค้าแต่ละท่านเนาะ อีกชิ้นงานหนึ่งค่ะ ตัวนี้เนี่ยเดิมๆเนี่ยจะมีกันชนท้ายมาให้นะคะ แต่เราได้มีการอัปเกรดนะคะ เป็นการติดตั้ง กันชนท้ายเหล็กยี่ห้อ Outlander นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้ง 4 จุด ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียน LED นะคะ เพิ่มความสว่างในยามค่ำคืนนะคะ เราก็บอกได้เลยนะคะว่าชุด Ford Ranger พวกนี้เนี่ย เรามีแคมเปญรองรับให้กับคุณลูกค้าแทบจะทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์ ราชการพนักงานออฟฟิศหรือว่าพนักงานโรงงานพ่อค้าแม่ค้านะคะ เรามีแคมเปญรองรับให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็ ตัวคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็อยากจะได้รถแบบนี้นะคะ เพียงคุณลูกค้าติดต่อน้องกะทิมาที่เบอร์ 0876976427 นะคะ หรือว่า ID Line เนี่ยน้องกะทิจะฝากไว้ให้ท้ายคลิปอีกทีนึงนะคะ เราก็จะมีแคมเปญซึ่งรองรับนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เนี่ยเราก็วิ่งไปเซ็นให้กับคุณลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ แล้วก็ การที่ส่งมอบรถเนี่ยคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เราส่งมอบรถให้ทั่วจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ เพียงคุณลูกค้าติดต่อเราเข้ามานะคะ แล้วก็น้องกะทิเนี่ยก็จะมีการอัปเดตคลิปการแต่งรถ Ford Ranger ให้กับคุณลูกค้าแทบจะ อาทิตย์ละคลิป2คลิปเลยนะคะ จะมีรถใหม่ๆ แล้วก็แต่งแปลกๆเนี่ยเข้ามาให้ดูเรื่อยๆนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องกะทิด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันที่ด้านหน้าอีกทีนึงนะคะ ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เข้ามากดติดตามช่องของน้องกะทิแล้วหรือยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้องกะทิด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับ Ford Ranger และ Ford Everest ให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะสำหรับแคมเปญนะคะ เดือนนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะ เป็นแคมเปญที่แรงนะคะว่าถ้าเป็นตัว XLT 4 ประตูเนี่ยเราสามารถออกรถเริ่มต้นด้วยที่ 49,000 59,000 หรือ 69,000 ขึ้นอยู่กับว่าชุดแต่งของคุณลูกค้านะคะ ต้องการแบบชุดแต่งแบบไหนนะคะ หรือว่าดูในคลิปแล้วชอบและสนใจคลิปไหนนะคะ สามารถ capture รูปคลิปนั้นๆ แล้วก็ส่งมาให้น้องกะทิได้ดูแล้วก็เสนอแคมเปญให้กับคุณลูกค้าได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยู่ไกลนะคะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีส่งมอบรถทั่วประเทศนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เนี่ยสามารถเซ็นที่จังหวัดได้เลยนะคะ ไม่ต้องเดินทางมาที่ปทุมธานีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ น้องกะทิขอตัวไปส่งมอบรถคันนี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ